ส่วนช่วงนี้ค่ะแหลงสักหิ้ดวันนี้นะเสนอตอนอนุทินนายกของเราค่ะเขามีการเดินหน้าแกนีนะคะพร้อมกับมีการหนุนเศรษฐกิจไทยค่ะรายละเอียดไปติดตามพร้อมกันในช่วงของ
แรงสักหิ้ดกับสาวนุ้ยค่ะ
แหลงสักหิ้ดกับสาวนุ้ยค่ะ
หนี้ก็เยอะขายของก็ไม่ดีแล้ว เอส เอ็ม อี แบบเราเราจะโยได้ไหมล่ะที่นี่ ล่าสุดค่ะนายอนุทินเดินหน้าคุยกับสมาคมธนาคารไทยลุยแกนี่ดันเศรษฐกิจไทยให้รับมายืนหนึ่งอาเซียนอีกคนหนึ่งจ้า แหลงสักหิ้ดกับสาวนุ้ย เรื่องนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีพร้อมกับทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะเขาได้หารือกับประธานสมาคมธนาคารไทยเพื่อหาทางออกจากวิกฤตเศรษฐกิจในหัวข้อฝ่าวิกฤตพลิกอนาคตเศรษฐกิจไทยด้วยพลวัตใหม่นั่นเองโดยจุดสำคัญของการหารือค่ะก็คือการแก้หนี้ประชาชนหนี้ เอส เอ็ม อี และก็หนี้ครัวเรือนโดยขอความร่วมมือจากสมาคมธนาคารไทยผ่อนปรนเพิ่มสภาพคล่องให้ เอส เอ็ม อี ที่ยังมีศักยภาพในขณะเดียวกันค่ะผู้ประกอบการนะนะก็ต้องแค่พัฒนาศักยภาพปรับต้นทุนและก็คุณภาพของสินค้าให้มันดียิ่งขึ้นซึ่งรัฐบาลค่ะก็พร้อมหนุนทางการตลาดแล้วก็การตลาดแบบใหม่เพื่อให้แข่งขันได้ในเวทีโลกไอ้น้องสาวนุ้ยว่ามันดีจริงๆเลยทั้งหมดนี้ค่ะเป้าหมายเนี่ยก็คือดันไทยให้รับมาเป็นผู้นำเศรษฐกิจภูมิภาคอาเซียนอีกคนนั่นแหละจ้า ต้องตบมือให้เลยนะเพราะว่าเยี่ยมจริงๆเศรษฐกิจเนี่ยนะจะฟื้นขึ้นได้ก็ต้องเริ่มจากความร่วมมือของทุกฝ่ายรัฐบาลธนาคารผู้ประกอบการต้องเดินหน้าแบบเต็มที่ ใครได้เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่เตรียมรับโอกาสครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาได้เลยจ้าบ๊ายบาย